ชุดนะฮะเสิร์ฟโอ้ย นะครับปั่นปั่นปั่นไปปั่นชี่เสิร์ฟ แฟนคลับแอนนะครับแฟน อ่าไม่ว่าจะเป็น บ้านแอนแฟนคลับหรือด้อมเอียงก็ด้อมอรดีด้อมแอนอรดี แฟนคลับบ้านเอบีบ้านแฟนบอยสีชัยแฟนคลับใจเกินร้อยเช่นเดียวกันนะทุกทุกบ้านทุกทุกชมรมเลยโมซอยกันย่ามนี่กับสีซอยกันย่ามไหนล่ะ เออมันมันมันทำคนเดียวไม่ได้เนี่ยครับมันต้องขอแรงขอพลังจากทุกๆคน แล้วก็วันนี้นะครับผมมีคอนเสิร์ตคุณแอนก็จะไปที่กรุงเทพนะฮะน่าจะเดินทาง ค่ำนี้นะครับมีคอนเสิร์ตกรุงเทพแต่ผมมาคอนเสิร์ตอยู่มมสอยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะครับอยู่สร้างดังงานท่านสุทินลุงสุทินนะครับอดีตรัฐมนตรีกลาโหมจัดงานของดีอีสานอยู่มมสนะครับก็จะนำ ทีมงานมามามอบความสุขสองชั่วโมงครับสี่โมงถึงหกโมงเย็นวันนี้นะครับนี่กำลังจะเริ่มหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลครับไม่กำลังใจด้วยครับโดนๆเทือในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้คือ ถ้างานไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคือจริงๆมันต้องเป็นหยุดของพวกเราเพื่อที่จะฟอร์มวงใหญ่เนาะแต่ว่างานลักษณะนี้คืองานแบบคือสำคัญจริงๆถึงรับนะครับ สำคัญอีหลีจังรับนะครับก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศหน้าเวทีนะแล้วก็ถ้าใครมาไม่ได้ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดครับเดี๋ยวผมไลฟ์แถมให้แล้วทุกคนจะได้ดูเต็มๆก็คือวันที่สิบสองในกลุ่มนะครับ อี พี ที่หก สิบสองสิงหาคมวันแม่ก็มีน้องกีตาร์นิพาพรแกรมมี่โกนะครับที่จะมอบมอบเสียงเพลงเพราะๆเพิ่นอ๋อดีนางนี่มืดเลยคนสารคามบ้านเขาเนี่ย คือเสียงเนี่ยอัจฉริยะอีหลี นะเป็นนักร้องแบบคือค่อนข้างที่จะครบ นะฮะแต่ตอนนี้น้องกับพึ่งพึ่งเขาวงการนะพี่น้องก็ต้องใช้เวลามาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างตัวตนนะสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างฐาน สร้างความแข็งแรงให้กับชื่อเสียงนะครับผมก็มาเราก็จัดโชว์จัด production ใหญ่ๆให้น้องเลยส่งน้องกีตาร์นิพาพรทุกคนก็จะได้มาฟังเพลงเพราะๆของน้องนะครับ ในวันที่สิบสองแต่ว่าวันนี้ผมจะไลฟ์บรรยากาศงานวันนี้อยู่ในกลุ่มนั้นเช่นเดียวกันนะครับแถมเข้าไปแล้วเอาโทรศัพท์ไลฟ์เด้อพี่น้อง นะครับ
มาลง มาลง
แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผม โทรศัพท์ลูกหลานสามีปั่นวนไปจ้าทั้งบ้านมีกี่เครื่องเอามาเรียงกัน ใครกำลังปั่นอยู่ถ่ายรูปมาอวดบอยหน่อยส่งมาที่
มาลง บอกมาลง
เฟซส่วนตัวบอยศิริชัยนะครับ เอามาอวดหน่อยว่าปั่นให้หรือเปล่า ถามหาสายปั่นนี่เหมือนขึ้นหอดสายปั่น ขึ้นหอดรถทัวร์ เอาทัวร์ไปลงยอดวิวให้แอนอรดีแน่ชี้เสือ อวตารทั้งหลายนั่น ผู้ใดอยากด่าผมก็ไปด่าในช่อง เพลงที่เสิร์ฟได้เลยเด้อมื้อนี้ ใส่เต็มที่เลยผมชอบ และต้องขอบคุณด้วยถ้าไปจริงๆไปบูลลี่ไปอิหยังก็ได้ครับ รับเข้ากล้องหน่อยค่ะ โอเคครับผม รับแล้วครับ กดไปแล้วครับนี่มาแล้วโอ้ทางนั้นก็แต่งหน้าเหมือนกัน ก็เวลามันกระชั้นชิดเดินทางห้าโมงก็เลยแต่งหน้า จากขอนแก่นไปเลย หลังบ้านแสนกว่าวิวแล้วแสนสองแล้วครับ
นี่ เฮ้ทอย
อืม ป้าดช่างแต่งหน้า ทำผมกิตติมศักดิ์
มี
เออ
มีแตะปลาแดกด้วยนี่
อืมไม่ใช่กินปลาแดกค่ะ
ตำนานช่างแต่งหน้าเมืองขอนแก่น
อุ้ยไม่เป็นตำนานแล้วล่ะ
เออเขาก็ทำกิจกรรมกิจการหลายอย่างไงช่วงเนี้ย
เสียงมันเบามากเลย
เราเพิ่งดีกันค่ะ
สุดสุดแล้วทำไมเสียงมันเบาเบาเนี่ย
ใครซื้อเสื้อตัวนี้มาให้ก็ไม่รู้นี่ สีส้ม ว่าเป็นเสียเพชร
ใส่เสื้อถูกใจมากเลย
ว่าเป็นเสียเพชรพลอย เพชรพลอย
เพชรพลอยอยู่ไหนครับ
ดีขึ้นแล้ว อันนี้แต่งอยู่ไหนคะอยู่งานเลยบอก
พ่อกำลังถามหารถทัวร์แล้วก็ แล้วก็สายปั่นอยู่เอาทัวร์ไปลงเพลงชีเสิร์ฟให้หน่อย
อ๋อ เอาไปลงเพลงชีเสิร์ฟให้หน่อยค่ะ
ครับ
แต่งล่าสุดกับแม่นิวนี่คือแต่ง
การ
สงกรานต์
พี่นิวมีส้มตำมาฝากไหม
มีกลิ่นติดมือมาค่ะ <laughs>
ถ้ากันเห็นคอนเทนต์ดีดีเนาะ
อืม
ช่างคู่บุญนี่เดี๋ยวเห็นบ่พี่ปอปาบอกว่าช่างคู่บุญ
คอน อืม อัน
ช่างในตำนานช่างเก่ากึก
อืม เอา
เริ่มจูนแล้ว
ช่วงนี้งาน
พี่เอกพี่นิว
กำลังช่วงนี้พี่เอกพี่นิวก็กิจการนะคะตำตุปุขอนแก่นนะคะก็ผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญ
สาขาด้วยค่ะ
สาขาประชาสโมสร
ไม่ได้ยินเลยพูดยังไง
เออว่ะอ๋อมันมีสาขาหลายสาขานี่หว่า
ใช่ค่ะแม่
ว่าจะให้ตาเล่ไปส่ง
เขากำลังเล่าว่าวันนั้นเนี่ยคือเราแบบถ่าย เอ็ม วี เพลงเนี้ย แต่งหน้าตั้งแต่หกโมงเช้านะแล้วก็ไปจบกันจริงๆเกือบสองสามทุ่ม
สองทุ่มจ้ะ
ตอนแรกว่าจะไปเลี้ยงขอบคุณ เพื่อนๆที่มาช่วยนะครับแต่ละคนเป็น influ แบบ
นอกบ่อย
งานก็ค่อนข้างรัดตัวแต่ว่าคุณโม่เพิ่นกับผ้าเพื่อนๆเพิ่นมา support ว่าสิไปเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงกันเลย ถ่ายครับถ่ายแน่อะไร
มื้อนี้นะกลับไปเปิดสาขาพัทยามื้อนี้ ผิวหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
สุขภาพดีค่ะ
มีไหม
ทักมาหาฉันเมื่อวาน
เตี๋ย
คือทอดเออไม่เวลาว่าง
เออ เออเออ แอปไม่หนีทำไมไม่ว่า
เออแอปปะขึ้นมา ไม่ได้กดดันนะ
มาคุยกับพ่อหน่อย พลอยเพชรมาคุยกับพ่อหน่อยนี่ จ้าแม่แต่งหน้าสวยเนี่ย ใครคะเนี่ย
น้องเพชรน้องพลอย
เอ้า เอา
มาค่ะ ตบมือพร้อม รอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ
สื่อกันร้ายก็ไม่อีก
เป็นแม่ค้ากับฉันเนาะ
อืม
เพิ่นเพิ่นเป็นลูกค้าแล้วเพิ่นมาเพิ่นอยากเป็นแม่ค้า
วันนี้ก็ตัวเป็นเกลียวกันทุกคนเลยนะครับ
ไม่ค่อยมีคนเล่นด้วยดิ
เออฉันว่าเด็กหน่อยเขาต้องหูเลยเนาะว่าแบบว่าใครชอบเด็กยังไง
รู้
ใช่ไหม
ใช่ เด็กมันจะรู้ว่า ว่าใครชอบไม่ชอบ ใครเข้าหาได้
คนคนนั้น
คือจังเจ้าของสิแม่
ต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง
ร้านเห็นหน้าเพิ่นผ่านถามว่าอะอาเอกล่ะ
ยืมหน่อยเปิด เปิดเพจพี่
ไม่ถามหาอันนี้เทียตี
บอกเคยถามหาเลย เริ่มหน่อยแล้ว
เมื่อกี้หลับไปงีบหนึ่งหลับไม่ไหวแบบแม่ขอนอนได้ไหมไม่ได้เหรอสัน
มึงบนนะฮะ
ใครคะเนี่ย หลับไม่ไหวแบบแม่ขอนอน
ไปคนละงานครับผมผมไปงานอยู่งานที่มมสครับคุณแอน อยู่ที่กรุงเทพครับ
เล่นกับป้าพิมพ์ไปก่อนนะ วันนี้ขอเสิร์ฟแกมนิดนึงนะครับ
ว่าเล่นยังไงให้หากันผุนมือนั่น
เครื่องที่ไลฟ์สดไม่
อีพิมพ์ปะ
อืม
ได้ยินนะแม่ต้องเปิดฟังอีกเครื่องนึง
เอาเหรอ ว่าเล่นยังไงให้หากันผุนมือ
เครื่องที่ไลฟ์สดไม่ได้ยินนะแม่ต้องเปิดฟังอีกเครื่อง ใช่
ชมพู ชมพูแห้ง
สวยมาก
จริงแบบเลิศ เอาหมดนะคะ
สวยมาก อันนี้อยู่หลังเวทีแล้วเหรอคะ อันนี้อยู่หลังเวทีแล้วเหรอคะ
ใช่ครับเอารถมาเอารถขนกระบะมา ขนกระบะขนอุปกรณ์ชุดมาก็เลย มาแต่งตัวที่นี่เลย ช่างจากเมืองอุบล
สาวงามเมืองดอกบัว
หนูแต่งหน้าอยู่ขอนแก่นค่ะ หนูมาคนเดียว บินมาคนเดียวไง แล้วช่างแล้วก็ทีมงานทุกคนก็อยู่กรุงเทพอยู่ขอนแก่นค่ะ หนูมาคนเดียว บินมาคนเดียวไง
มาคนเดียวเหงาเหงาเจ๊
ช่างแล้วก็ทีมงานทุกคนก็อยู่กรุงเทพ ต่อไปนี่ตอบคำถามมีจูนเลยนี่ จูนจะไปผ่าตัดแปลงเพศนะคะ เดือนหน้าทั้งเดือนจะไม่เห็นจูน ไม่ต้องสงสัยว่า น้องจูนน้องเต๋าไปไหนทำไมไม่มาเต้นนะคะ
อืม
เดี๋ยวจะอัปเดตอาการตลอด ต้องสงสัยว่า น้องจูนน้องเต๋าไปไหนทำไมไม่มาเต้น เดี๋ยวจะอัปเดตอาการมี สุพัชยาชาวคูเวียง ส่งความมาหาฉันนี่ สิจัดวันเกิดพะนะ
เสร็จแล้ว
ขอความร่วมมือ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
ของห้องเศร้าเช็คไปนี่
ถ้าอูดอูดอ่ะพี่พิมพ์
ด้วยความเดียงสากระเป๋าพาดบ่าเช้ายี่สิบหก
กุ๊กไก่
ค้นหานรก จากพวกรุกรานลอยข้ามฝั่งไทย เด็กน้อยผู้เฒ่า ลองโหลดบ่เศร้าก็ได้ดอก ต้องแล่นหนีตายเข้าหลุมหลบภัย จากแม่นว่าลูกผู้ใด แล่นสวนทางไปเฝ้าแนวชายแดน
โอเคแค่นี้ก็ได้ตัวเอง
เสียงดังสถาน ต้องหนีจากบ้านเอาชีวิตไว้ ก่อน ต้องเปลี่ยนที่นอนรอฟังข่าวร้าย ฮะ
แค่นี้ก็ได้ค่ะ เขาอ่อนแบตสิเบิด แค่นี้ก็ได้ค่ะ
โอ โอเคเดี๋ยวเขาจะไป sound check แล้วเหมือนกัน
โอเค
บ๊ายบาย ครับ โอเคเดี๋ยวเขาจะไป sound check แล้วเหมือนกัน บ๊ายบาย ครับผมนะครับก็อยากจะมา แจ้งข่าวบอกเล่าเก้าสิบให้แฟนคลับคุณแอนอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ปล่อยเพลงชีเสิร์ฟของแอนอรดีนะครับทุกคน สองพันห้าร้อย คนที่ชมไลฟ์สดตอนนี้นะฮะลงไลฟ์แล้วช่วยไปกดแชร์เพลงช่วยไปฟังบ่อยๆนะครับวนไปทั้งวันทั้งคืนวันนี้เห็นบอกว่าหลายบ้านนะครับแฟนคลับหลายหลายกลุ่มเนี่ยนัดกันที่จะปั่นวิวช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับก็คือเปิดฟัง ซ้ำๆบ่อยๆวนไปเรื่อยๆทั้ง ทั้งสัก สองสาม ชั่วโมงต่อเนื่องกันเดี๋ยวเพลงผลักเพื่อที่จะให้เพลงติดมาแรงนะครับกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพลงชีเสิร์ฟนะครับค้นหาได้เลยใน YouTube ในแอปแดงนะครับพิมพ์เข้ามา ชีเสิร์ฟนะครับของแอนอรดีเดี๋ยวกสิมาเองครับขอบคุณทุกท่านที่รักแล้วก็สนับสนุนพวกเรา เอ บี นะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ใดที่อยู่สารคามนะฮะมานี่สี่โมง นะครับสี่โมงมีคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยบอยศรีชัยมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ อาคารพระศึกษานะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามมมสใหม่วิทยาเขตคำเรียงนะครับอยู่อยู่ตรงข้ามเทศบาลเลยนะครับเป็นงานชมฟรีนะครับแล้วก็มีออกร้านขายของดีทั่วภาคอีสานมามาแสดงสินค้าด้วยนะครับผมแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าจะเริ่มหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะครับแต่ใจเกินร้อยเราเริ่มสี่โมงถึงหกโมงครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ